เริ่มอยากส่งต่อ อันนี้คือข้อมูลสำคัญเลย เราจะพูดกันว่าเรามาเป็นสะพานบุญนะ แล้วมีก็รู้สึกอย่างนี้จริงๆว่าเรามาเป็นสะพานบุญ ที่มาของคนที่ทำนพเก้าเดี๋ยวจะเล่าที่มาของตัวเองด้วยนะคะ ที่มาของคนมาทำนพเก้านะก็คือ อยากทานให้ถูกลง 2ก็คืออยากจะส่งต่อด้วย เขามีคนข้างหลังแน่นอน คือเป็นคนที่เคยเป็นไทรอยด์ให้นะ โชว์อันนี้คือเป็นรอยเลยนะ เป็นผ่าตัดไทรอยด์มีเนื้องอกในต่อมไทรอยด์แล้วทำไงดี มันใหญ่ขึ้นไหมมันน่ากลัวไหมมันจะเป็นมะไหมเริ่มเครียดเริ่มแบบว่าฉันจะเอายังไงกับชีวิตดีนะก็ไปปรึกษาแล้วก็ไปคุยเรื่องประกันอะไรเรียบร้อยแล้วคือใจอ่ะทุกคนเป็นเหมือนกันไหมสมมุติไปโดนไปตรวจมาเนี่ย ในมดลูกในไหนก็ตามนะแล้วมันมีเม็ดมันมีก้อนเนื้อมันมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีทางเลือกว่าอยู่กับมันหรือว่าจะตัดมันออกไปถูกไหมคะแล้วก็โดนเราก็โดนบททดสอบเหมือนกันก็คือ ตัดไหม จะผ่าตัดหรือว่าจะรอว่าน้องเขาจะแบบใหญ่ขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยวิธีการนะคะมีก็ไปตรวจแล้วก็เจาะชิ้นเนื้อไปตรวจอุ้ยนะ จะมีทั้งตัวแคปซูลแล้วก็ชาชงนะคะชาชงเนี่ยเปิดออกมาก็คือหอมเลยเพราะว่ากลิ่นเนี่ยหอมทับทิม ใบเตยมะตูมอย่างเงี้ยเป็นกลิ่นหอมแล้วก็ทับทิมเนี่ยเขาจะให้รสชาติความอมเปรี้ยวอมหวานคือเชื่อเลยว่าสวัสดีค่ะพี่ปริญญาดูสิผู้กองก็ยังเป็นตัวแทนนพเก้ามาเมื่อกี้มาเยี่ยมเยือนกันนะคะก็ครูเปิ้ลก็เป็นครูเมื่อก่อนก็เป็นครูนะแล้วก็พี่ปริญญานะก็เป็นตำรวจดูสิทุกคนนะคะเขาก็เข้ามาโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณ ทุกคนเขาก็เข้ามาหลายๆเหตุผลแหละบางคนนะไม่ใช่บางคนแหละส่วนใหญ่เลยเอาเป็นว่าเท่าที่เคยสัมภาษณ์เคยเจอตัวจริงเคยคุยเคยแบบโอ้พี่ถามเคสหน่อยนะรู้จักกันเนี่ยหลายๆคนเลยนะที่ไม่สบายเจ็บป่วยแล้วก็มาเริ่มรับประทานมาเริ่มดูแลตัวเองด้วยสมุนไพร